น้อยเอ๋ยจอย
สอนการจะลุกนาทีก้าวเป็นสาวเสียงไล่สู่สาวใหญ่เพชรบ้านแพงเจ้าเสียงของสุภาพเทพจบงามตามจังไหนก่อนเขาอุ่นบอ สาวสำใดใจแตก
ตามหาอ้ายทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นๆก็ยังบ่เห็นนายสอบถามคนอื่นเขาบอกว่าเห็นพี่ชายน้องให้เจ็บใจหลายแต่สอบถึงสายบ่เห็นอายมาปานที่สิงน้องก็อยากตามหาแล้วไปทางสิงตาก็ยังแนมหาบ่พอ เจ็บใจแท้ๆจนว่ายังเต้นตะแคงตลอดหากว่าอยากเห็นบัดมาบ่อายมารอผู้ใดน้ออยู่ข้างแดงเดือ ขอบคุณกู้หมอนอีกเด้อ100นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึงอะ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 เด้งดึงเด้งดึง ตกแต่เรื่องไงไม่คูแล้ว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 ก็เลยแอวให้บ่เศร้าเห็นแต่เราเขามาเป็นคู่น้องยืนดูอยู่ข้างเด้งดึงตกตะลึงน้องมาอีกเธอสัญญานะเธอบ่เห็นอายบ่เห็น เอออายเออ อุ้ย ขอบคุณค่ะ จะมันหลอกเป็นเนาะ ตามหาอ้ายทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นๆก็ยังบ่เห็นนายสอบถามคนอื่นเขาบอกว่าเห็นพี่ชายน้องให้เจ็บใจหลายแต่สอบสุดสายบ่เห็นนายมาป่านพี่สิน้องก็อยากตามหาแล้วไปทางสิงตาก็ยังแนมหาบ่พอ เจ็บใจจะเด้จนว่ายังใจนางตะแคงตลอดถ้าบ่อยากเห็นบัดมาบ่อายมารอผู้ใดน้ออยู่ข้างแดงเหลือง เอาเตรียมตัวแดงดึงเด้อแดงดึงแดงดึงแดง นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างแดงดึงอะแดงดึงอะแดงดึงอะแดงดึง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  ตกตะลึงไอ้มีคู่แล้ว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 ก็เลยแอวให้บ่เศร้าเห็นแต่เราเขามาเป็นคู่น้องยืนดูอยู่ข้างเด้งดึงตกตะลึงน้องมาอีกเธอสัญญานะเจอบ่เห็นอายบ่เห็น เออ อายเออ
ขอบคุณครับ ขอบพระคุณทุกแรงเชียร์แรงใจ กราบขอบพระคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงที่มอบให้กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก่อนอื่นกราบขอบพระคุณผู้จัดการป๋าช่วยพาม่วนเจ๊หยีพาเพลิน ที่ขาดบ่ได้กราบขอบพระคุณผู้รักษาความปลอดภัย และขอขอบพระคุณ FC พี่น้องที่มาให้แรงเชียร์แรงใจสาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอบพระคุณเต้าเทียนน้อยสระบุรีด้วยนะจ๊ะ นอนหลับขอได้เงินหมื่นครับพี่น้องนอนตื่นขอได้เงินแสน ในค่ำคืนนี้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงกราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่เสียสละเวลามาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ
ไปไหน
ขอให้ทุกท่านทุกคนร่ำรวยเงินทองกันสุผู้สุคนเด้อ
อ้าวจะไปขอนแก่นเหรอ ไปขอนแก่นก่อนตัว
ฝากไว้นำแน่กันแล้วกันครับพี่น้องวันที่ 17 กรกฎาคมนี้ ภาพยนตร์คายอ้อ ผู้บริหาร
ขาว
บอสโจยมนิลเป็นผู้จัดสร้างขึ้น เราเพื่อนๆในประเทศที่ให้กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้จัดสร้างขึ้นฝากพี่น้องเป็นแรงเชียร์แรงใจนำเด้อ
ได้เวลาดื่มนมนอน
17 กรกฎาคมนี้ ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพครับ
ครูต้องถ่ายผมแล้วล่ะ
ได้เวลาดื่มนมนอนแล้วเด็กน้อย
ครูต้องถ่ายผมแล้วล่ะ
ถามหาเอาเด้
ทั่วงานก็บ่เห็น
แม่แรกแม่ร้อยสอง
ครูต้องถ่ายแล้วครูต้องถ่ายแล้ว ครูต้องถ่ายให้ผมแล้ว
เพิ่นให้อีหลา200แล้วก็แลก200
เดี๋ยวแป๊บแป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้ยเสียง
ครูถ่ายเอาติดครูด้วยนะ ติดครูด้วยนะ
มารอ ให้น้อย
เดี๋ยวอุ๋งอิง อ่ะอุ๋งอิงรับรางวัลก่อน ดูกล้องกัน
เจอทุกครั้งไหมแก้วอ่ะ อุ๋งอิ๋งเจอทุกครั้งไหมไอ้ลูกคนเนี้ย
เฮ้ยบ้ามึงนี่
ไอ้บาลอ ไอ้น้อย
ยังเหลือ แบตยังเหลือ
แบตยังเหลือ แบตเหลือหลาย
แม่นบ่ ลงเวทีละเบิด แบตก้อนสุดท้ายแล้วนะ
แต่ว่าเพิ่นจ่มอีหยังดอก
เดี๋ยวสิ
อย่าตีกันสิ
อิหยัง คนหน่อยๆ ก็สิตีกันบ่เดี๋ยวนี้
อูอีอา อูอีอา
เพลงใหม่ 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 เพลงใหม่
เซ็นอย่างนั้นเลยเหรอ
อาจารย์นักดนตรีแกะไปเนี่ย
ไปรอฟังพร้อมกันในโรงหนัง
เอางี้ อุ๋งอิ๋ง เอาข้างหลังเลยได้ไหม โอเค จัดมา
ตัวละ 300 ค่ะพ่อ
จริงๆ เสื้อฟรีนะคะ แต่ว่าลายเซ็น 350
เอาข้างหลังเสื้อพี่เนี่ย
เอาแล้ว
เอา
เปิดเหงื่อเปิดแฮง เอาละกันเมื่อย
เอาเลย
เหงื่อก็ออก โอ้ยพ่อ พ่อจ๋าจับเสื้อให้หนูใหม่หน่อย เฒ่าแล้วก็เจ็บ ออดออดเอดเอด นั่งลงก็กระดูก เห็นบ่
มีประตูตรง
นั่งก็โอย ลุกก็โอย ว่า
ตอนนี้เก็บ
นั่งก็โอย ลุกก็โอย
ไหว้ไผลูก
หน่อยมันบ่หรือว่าผู้เฒ่า
ผู้ใหญ่ผู้น้อย
บ่แล้วก็ไปกันเลย
พอแล้วก็ไป
ไปนอน
แบตเบิดแล้ว
See you again tomorrow. Goodbye.
แปลว่า แปลว่า
แอดขอนแก่นนะ
วันที่ 10
เอา
อะไรอะ
ของหนูกรุงไทย ของหนูกรุงไทย เอาของหนูพร้อมเพย์
พร้อมเพย์
พร้อมเพย์เหมือนกัน
พร้อมเพย์ว่าซั่นเพิ่นว่า
แม่ว่าพร้อมเพย์ อันนี้พร้อมเปย์ใช่ไหม
ให้น้องอิงเซ็นให้หน่อย
เอา
เบิดแล้ว บ่เหลือหรอก
บ๊ายบายแม่
นอนเต็มเลย
แม่เขินหนูอะ เขินไม่กล้าเข้ามา
เอา
FC
ไปแล้ว
มาโลด มาโลด เพิ่นอยากให้เซ็นเสื้อ เพิ่นเซ็น
ขอถ่ายรูปกับเพื่อนหน่อย
แม่ถ่ายกับหนูหน่อย
เขาขอถ่ายด้วยแล้ว ถ่ายกับเขา
เขิน เขินนี่นี่นั่นน่ะ อุ้ย เจ้าหันหลังแม่เพิ่นอยากอายเจ้าละหันหลัง
เขาไม่มองแล้ว
แม่กลับมา กลับหลังหัน กลับหลังหัน
กลับหลังหันก่อน กลับหลังหัน กลับหลังหัน
กลับหลังหัน กลับหลังหัน ห้ามมองนะ หลับตาปี
กลับหลังหันแล้วเด้อ
ปิดตาแล้ว ปิดตาแล้ว เออ ไม่มองแล้ว ไม่เห็นแล้ว ปิดตาแล้ว ปิดตาแล้ว ปิดตาแล้ว
โอเค กลับมา กลับมา อ๋อเมื่อกี้พี่ติคนอื่น เออใช่กูหนึ่งผิดนะเนี่ยมา
ไม่เกี่ยว
ออกไปเดี๋ยวนี้
ไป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 
ขยับ
ขยับออกขยับออก
ไม่เป็นไรหรอก
อยู่ใกล้ไหล
แต่สร้างไฟกับบ่มีในรูปจังบ่บัดนั้นแต่เขาอยากถ่ายรูปกับคนงามแหมของบ๊ายบายได้ทางปลอดภัยนะอายอายแล้วบอกกล่าวว่าตายอีกแล้ว จางความทรงจำยี่ลีเจ้านี่
ลงห้ามพ้นนะครับ